ท่านอาจารย์หมอเขียวครับ เจริญธรรม สำนึกดีพี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านครับ กิ้งครับวันชัยเบญจพรชัย ชื่อทางธรรมชนดินชาติครับ อายุห้าสิบเก้าปีครับก็เกือบเกือบจะหกสิบแล้วครับ ทำงานอยู่การบินไทยครับเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน สังกัด แพทย์วิถีธรรมนะครับ ภาคกลางครับ ก็ โควิดที่ผ่านมาตั้งแต่ กุมภานะฮะ ก็มันก็สร้าง pressure ให้กับเราพอสมควร ทั้งครอบครัวนะฮะ เนื่องจากว่า อาชีพของเรา ทำงานกับบนเครื่องบินนะฮะมันก็เลยก็อาจจะต้องถูกหยุดงานโดยกระทันหันนะฮะทั้งๆที่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะ สมบูรณ์แล้วก็มีรายได้ค่อนข้างดีนะครับ รวมทั้งลูกสาวลูกสาวซึ่งเป็นนักบินนะฮะ ก็มีรายได้ก็ค่อนข้างดี ก็ หลังจากที่นกสกูตปิดกิจการนะฮะเขาก็ได้หยุดแล้วก็ได้อยู่ด้วยกัน แต่ในวิกฤตมันก็เป็นโอกาสนะฮะทำให้เราสี่คนพ่อแม่ลูกเนี่ยได้อยู่บ้านเดียวกันพร้อมหน้าซึ่งในอดีตเนี่ยการที่เราจะอยู่ด้วยกันสี่คนเนี่ย มันค่อนข้างจะยากนะฮะ จากไอ้ที่ทุกข์ๆมันก็เลยกลายเป็นความสุข ซึ่งเอ่อโดยตัวเองก็ไม่ค่อยจะทุกข์อะไรอยู่แล้วฮะมักจะตัดอะไรไปง่ายๆเราก็สร้างความสุขให้กับที่บ้านแล้วก็ มีความรู้สึกว่าเออก็อยากให้มันเกิดอย่างนี้อยู่นานๆแต่ว่ามันก็เป็นคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าลูกไอ้เราเนี่ยมันห้าสิบเก้า หกจะหกสิบอยู่แล้ว เดี๋ยวเราก็เกษียณเราก็ออกไปละแต่ว่าเราก็ไปคิดแทนลูกๆนะฮะลูกชายก็ได้งานไปลูกสาวก็คราวนี้เนื่องจากว่าเขามีรายได้ค่อนข้างสูงแล้วก็เขาก็เป็นคนค่อนข้างเก่งเราก็ไปคิดแทนเขาอีกแล้วเราก็กลัวแทนเขา ว่าเขาจะคิดมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเขาว่าเอ้ยไม่เป็นไรอย่าไปเครียดอะไรใช่ไหมสิ่งที่สำคัญก็คือสุขภาพ ซึ่งสุขภาพที่เราที่ผมสอนลูกเนี่ยก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาจากแพทย์วิถีธรรมที่ได้ร่ำเรียนจากท่านอาจารย์หมอเขียวไปเนี่ยครับก็เอาไปสอน แล้วก็ให้เขาได้ดำเนินเขาก็ดีนะเขาก็ทานมังสวิรัติบางส่วนนะฮะเนื่องจากที่บ้านเนี่ยก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ทานนะฮะก็จะมีลูกสาวก็เพิ่มขึ้นมาอีก คนหนึ่งที่มาทานมังสวิรัติบ้าง แล้วก็ ผมก็จะเน้นนะฮะสุขภาพเนี่ยสำคัญความเครียดเนี่ยจะทำให้ไม่สบายมากกว่าในอดีตที่ผ่านๆมาเนี่ยฮะที่หลังจากที่เรามาอยู่ทางด้านนี้ทำให้เรารู้ว่าความเครียดเนี่ยจะทำให้ไม่สบายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาใช้วิชาที่ได้จากอาจารย์เนี่ยไปใช้กับครอบครัวนะครับว่าจะทำยังไงให้ครอบครัวเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็อยู่ได้ด้วยในปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบันนี้นะครับแล้วหลายๆคนก็เกิดแต่ครอบครัวเราก็ยังอยู่ได้แบบสบายๆก็พยายามบอกลูกนะถึงจะตกงานไปอีกหลายๆปีเนี่ยเราก็ยังอยู่ได้แบบสบายๆไม่ต้องไปเครียด กินเที่ยวให้สบายๆเลยก็เนี่ยเธอผมก็เลยบอกเนี่ย วันว่างอะไรเนี่ยช่วงนี้ก็แบบต่างชาติยังไม่มาก็นั่งเครื่องบินไปเที่ยวเลยลูกไปกับเพื่อนเนี่ยไปห้าวันสี่วันเธอก็ไปเที่ยว ไป เสม็ดห้าวันไปสมุยห้าวันอะไรเนี้ยนั่งเครื่องบินไปนี่ก็เพิ่งกลับจากอ่า อ่าอะไรนะ พีพี ก็จะได้เธอหายเครียดแล้วก็จะได้สบายอันนี้ก็วนกลับมาหาเราเพราะว่าเราต้องเป็นคนแก้ปัญหาถูกไหมครับเพราะเราเป็นผู้นำของครอบครัว แล้วก็พอหลังจากเขาก็ไม่เครียดเขาก็สบายทุกอย่างมันก็โอเคลงตัวเราก็จะสบายแล้วเราก็ไม่เครียด เราก็ได้มีเวลาได้มาทำสวนเกษตรของเรา นะฮะด้วยความไม่เครียดก็ทำไปเรื่อยๆได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างแล้วก็มีเวลาได้มาบำเพ็ญบุญ แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยเนื่องจากว่าได้มาเชียงใหม่ แพลนเองว่าจะขับมามันก็เหนื่อยๆยากๆนะฮะแต่พอดีก็โชคดีก็ได้เนี่ยไอ้ที่จะพูดนี่ก็คือว่าถ้ามาเองเนี่ยมันก็จะเกิดทุกข์ฮะเพราะว่าเราจะต้องขับรถเอง ก็เลย มันก็ทุกข์สมุทัยใช่ไหมก็เลยโชคดีมีเพื่อนนะผมก็เลยได้ติดรถเพื่อนมามันก็เลยได้ช่วยให้มันแบบไม่ทุกข์นะฮะก็เลยแล้วก็ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคฮะเอาง่ายๆไปเลยแล้วกันนะครับก็เนื่องจากว่านั่งรถเพื่อนมานะตั้งแต่คราวที่แล้วครับอาจารย์ก็เลยได้มาเป็นทีมโพสทีมสายเอ็นนะฮะก็เลยทำให้เราทำให้มีความรู้สึกว่าก็มีความสุข นะครับแล้วก็บอกกับที่บ้านว่าก็จะพยายามฮะว่า จะมาช่วยทางนี้มากขึ้นเพราะว่าเรามีเวลามากขึ้นนะครับแล้วก็ แล้วก็ เขาก็เข้าใจแล้วก็ ไม่ว่าอะไรมากก็โอเคฮะเขาก็ accept ก็รู้สึกว่าก็ดีใจก็ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นหนึ่งในทีมพจน์นะครับว่าเวลาไปไหนแล้วก็ความทุกข์มันก็เลยหายไปเพราะว่าเรามีทีมพจน์นะครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์
อ้าวใครจะวิพากษ์เอา <laughs> ช่วยกัน
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
อ้าวผักบุ้งอ้าว ส่งไม้ไป
ค่ะพี่กิ้งเนี่ยถามพี่กิ้งก่อนว่าพี่กิ้งมีความทุกข์สักกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ไม่ค่อยนะฮะส่วนใหญ่ ก็อย่างที่ผักบุ้งเคยเห็นนะครับโดยปกติตัวผมเองเนี่ยผมจะไม่ค่อยเครียดกับอะไรก็อะไรผ่านเข้ามาเนี่ยผมก็จะเฉยๆเออโอเคแล้วมันก็จบเราก็ง่ายๆสบายๆฮะก็เลยไม่ค่อยคิดอะไรมากครับผม
ค่ะพี่กิ้งนี่มีความผิดอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องลูกอ่ะ
ครับ
ลูกตกงานปลอบใจลูกให้ลูกไปเที่ยวแทนที่จะพาลูกมาปฏิบัติธรรมเนี่ย
อ๋อเคยชวนแล้วฮะมันเป็นสิ่งที่ยากนะเพราะว่า กราบขออภัยอาจารย์ครับการที่จะมาอยู่อย่างนี้เนี่ยกับ คือที่บ้านติดสุขนะฮะสุขแบบทางโลกโลกจะให้มาใช้ห้องน้ำอย่างนี้จะให้มานอนอย่างนี้จะให้มากินอยู่อย่างนี้จ้างให้เขาก็ไม่ยอมมานะครับที่บ้านนะครับตอนที่ผมมาเองนี่เขายังบอกบอกผมเองเลยนะว่า บ้าหรือเปล่ามาได้ยังไงเนี่ยฮะอยู่บ้านดีๆแล้วมา เป็นอะไรอย่างนี้แล้วยังจะมาชวนฉันอีกเหรอเธอไปคนเดียวก็ดีแล้ว
ค่ะก็ก็สภาพดับทุกข์ก็เห็นอยู่แล้วก็ไม่ค่อยจะทุกข์อะไรอ่ะ
คือเราคืออันนี้เขาเรียกว่าแบบคือคนติดสุขข้างนอกอ่ะมันก็จะสุขสบายนะผักบุ้งใช่ไหม
แต่พี่กิ๊งกำลังเห็นอ่าเห็นทุกข์เห็น เห็นทุกข์ในสุข
เห็น เอ่อ
ใช่ไหมเห็นทุกข์ในสุขก็เดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่งจะเดี๋ยวจะมีเรื่องทุกข์เข้ามา <laughs> นี่ขู่ไว้
ไม่แต่ผมน่ะเห็นสุขในทุกข์นะผักบุ้ง ผมมีความสุขในทุกข์ที่คนอื่นเขาคิดว่าเป็นทุกข์ไงเข้าใจไหมคนอื่นเขาคิดว่ามาเนี่ยใช้ห้องน้ำสกปรกสกปรกเงี้ยแล้วเขาก็ทุกข์ใช่ไหมนั่งรถมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะนั่งเครื่องบินมาเขาก็บอกไม่เนี่ยทำไมจะไม่นั่งเครื่องบินเนี่ยไม่ไม่ไม่ฉันต้องนั่งรถมาอย่างเงี้ยเพื่อเป็นไปตามมาตรการเนี่ยไอ้ทุกข์นั่นแหละผมมีความรู้สึกทุกข์ทำให้ผมเห็นสุขในทุกข์นั่นนะครับ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าสบาย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะแค่นี้ค่ะ
ในความเป็นจริงอ่ะ พี่กิ้งก็ดูแลลูกเขาตามฐานของลูกเขา เขาไม่ได้ดูแลลูกเขาตามฐานของพี่กิ้ง เขาพยายามชวนแล้ว พยายามชวนมาปฏิบัติธรรมแล้วลูกเขาไม่ไหวฐานไม่ถึง ฐานไม่ถึงทางโลกเขาก็ต้องให้ผ่อนคลายไปตาม
ครับ
ไปตามฐานของเขาแหละก็ต้องไปเที่ยวไปอะไรมันจะให้เคร่งกว่านั้นมันไม่ได้ไง ถ้าโจร ยังต้องปล้นอยู่ก็ ก็เอา สี่ข้อสี่ข้อ อย่าชั่วมากนักสี่ข้อเหมือนกันนั่นแหละ อันนี้เขาก็เออเอาเอาผ่อนคลายไปตามทางโลกเขา
ครับ
ตามฐานลูกเขา มาไม่ได้ อ้าวเชิญ
ค่ะขอโอกาสค่ะเมื่อกี้ได้ฟังแล้วเนี่ยมันมีมันมีประโยคตรงนี้นิดนึงว่าพี่กิ้งบอกว่า กลัวว่าลูกจะไม่สบายใจ นะคะที่เรื่องของการงานในขณะนั้นก็เลยให้ลูกไปทำที่ชอบที่ชอบนะคะคือไปไปเที่ยวอะไรตามที่เขามีความสุขเพราะถ้าลูกมีความสุขผมก็มีความสุขอันนี้ก็เลยไม่คือป้อมก็ไม่แน่ใจนะคะว่าความสุขของพี่กิ้งอ่ะขึ้นอยู่กับความสุขของลูกด้วยหรือเปล่าแต่ว่าถ้าถ้าลูกทุกข์พี่พี่กิ้งก็จะทุกข์ด้วยไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ครับ
อ่าถ้าตรงนั้นจะเป็นคำตอบว่าได้ได้นิโรธแล้วยังค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
คือ ความเป็นพ่อแม่นะความเป็นพ่อของคนน่ะพอเห็นลูกมีทุกข์เนี่ยมันเครียดนะ ถ้าสมมุติว่า เอ่อเราเห็นลูกมีทุกข์เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงให้ลูกไม่ทุกข์ ทุกข์ของเขาเนี่ยก็คือการที่เขาตกงานปัจจุบันทันด่วนถูกไหมฮะหลังจากที่เขามีรายได้ค่อนข้างมากเนี่ยและเขาก็เป็นนักบิน หญิงที่ค่อนข้างเก่ง ตอนที่เขารับสมัคร นักบินคนสมัครเนี่ยเป็นร้อยนะ แล้วเขาต้องการแค่คนเดียวแล้วก็เขาก็สมัครแล้วเขาก็สอบได้เป็นคนเดียวนะครับก็เขาก็เป็นผู้หญิงค่อนข้างเก่งความเชื่อมั่นในตัวเองก็ค่อนข้างสูง แล้วก็ แต่เขาก็เป็นคนรักดีนะผมจะพยายามสอนให้เขาเนี่ยออกกำลังกาย แล้วก็ให้ดูกดจุโยคะอะไรเงี้ยแต่เขาก็ดูแล้วเขาก็ไม่ค่อยชอบเขาก็เลยไปเรียนโยคะของเขาเอง นะครับแล้วก็ อาหารเขาก็พยายามปรับปรุงตัวเขาเองนะครับเพื่อจะมาเป็น vegetarian ที่ผมพยายามแนะแนวทางเขานะแต่เขาก็จะเป็น vegetarian ของเขาที่ไม่เหมือนของเราอีกอ่ะมันยังมีเวจอีกหลายๆๆอย่างเรารู้ไงว่าเขาจะต้องเป็นยังไงแล้วก็เขาก็จบไอ้ Tourism Industrial Management เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราครอบครัวเราเนี่ยเวลาจะไปไหนเนี่ยถ้าจะ plan เรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยนะเขาจะเป็นคนวางแผนให้เลยเพราะฉะนั้นเขาจะเก่งมากเรื่องจะไปนู่นโรงแรมนี้อะไรอย่างเงี้ยเงี้ยเงี้ยเดี๋ยวเขาวางแผนการเดินทางให้แล้วเขาก็เหมือนผมฮะ ชอบท่องโลกกว้างชอบไปเที่ยวเดี๋ยวเขาก็จะ plan แล้วเดี๋ยวไปไอ้นั่นไหมตุรกีไหมจะไปนั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบแล้วก็จะมาบอกเราผมก็จะบอกว่าตุรกีนี่มันอาจจะ น่ากลัวเกินไปผมก็จะพยายามเบรกเขาว่าไปอะไรง่ายๆใกล้ๆดีกว่าแล้วก็ทำให้เราไม่ไม่ต้องห่วงด้วยไม่ต้องห่วงเยอะอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ช่วงนี้มันเที่ยวเมืองไทยมันก็สบายง่ายๆ จริงๆแล้วเนี่ยเขาไปเที่ยวแล้วไปไหว้กับปลาวาฬเนี่ยอยู่ข้างๆเนี่ยผมยังตกใจเลยนะแบบแล้วเขาก็ถ่ายรูปมาแบบโอ้เฮฮาอะไรเนี่ยก็ยังเป็นเด็กๆอะนะก็ก็ยังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังแบบคิดแล้วก็เขาเฉลยมากกว่าคนอื่นอะคิดอะไรก้าวไกลแต่คราวเนี้ยตรงเนี้ยคือ point เพราะว่า ผมกลัวว่าความที่เก่งของเขาเนี่ยเก่งมากเกินไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปล่อยให้เขาเนี่ยไปผ่อนคลายด้วยการเนี่ยที่เขาชอบคือเขาต้องไปท่องเที่ยวเราก็ต้องรู้เขาไงว่านี่คือลูกเรานะถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นพอเขาไปท่องเที่ยวเขากลับมาเดี๋ยวเขาก็มาเฮฮาเราเจอกันเพราะฉะนั้นเราเจอกันสี่คนได้แล้วก็ชวนกันไปกินข้าวตามแบบฉบับของเรา
ครับขออนุญาต ขออนุญาตพี่กิ้ง
ครับ ขอเชิญครับโทษที
อ่าขอขออภัยขอผมผมผมขออภัยด้วย <laughs> กับครูอาจารย์นะจะนำพี่น้อง นะครับจะอ่าก็นะขออนุญาตพี่กิงนะครับก็คุยกันภาษาพ่อพ่อ
ใช่ใช่ ใช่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 
<laughs> คุยกันคุยกันภาษาพ่อพ่อหน่อย <laughs> นะ เออก็ บางบางอย่างบางอย่างก็ต้องเช็คเหมือนกันนะว่าเราเราได้ปล่อยเสริมกิเลสให้ให้ลูกหรือเปล่านะก็ก็ที่ผมเลี้ยงดูก็ก็ต้องเช็คตรงนี้แหละครับ
ใช่ใช่ใช่
ที่จะ ดูว่าเราเสริมกิเลสให้ลูกหรือเปล่าแล้วเราก็ก็ประมาณนะแต่ในในในขณะที่เรารู้เรื่องกรรมเนี่ยเราก็จะดึงส่วนไหนที่สามารถดึงได้ นะโดยโดยเมนของของผมก็แลกเปลี่ยนกันนะโดยเมนของผมนี่ก็คือไม่ให้ลูกไม่ให้ลูกเนี่ยนะเกลียดชังเรานะเราต้องให้ลูกในรักเราไว้ก่อนเราตรงนี้เป็นเป็นการ ประโยชน์มากๆเลยที่เราได้มาปฏิบัติธรรมก็คือเราเราไม่อัตตาจนลูกเนี่ยเขาเขารังเกียจเขาไม่เข้าใกล้เราอะไรอย่างเนี้ยมีอะไรเขายังมาปรึกษาเราอันนี้คือประโยชน์ของการไม่อัตตานะบางครั้งเราเผลอไปเราก็จะจะได้ฝึกตัวเนี้ยกับลูกนะเยอะๆเลยนะครับเรื่องฝึกเรื่องฝึกอัตตาของตัวเองทีนี้ สิ่งที่เราไม่บอกเขาก็คือ เราได้บางอย่างนี้เราดึง เราดึงสิ่งที่อำนวยความสะดวกอ่ะบางอย่างถ้าคนทั่วไปนี่เขาจะให้ลูก นะแต่เราเราดึงเนี่ยเราดึงบางอย่างมีแต่เราไม่ให้อันนี้ก็แลกเปลี่ยนกันว่าพี่กิ้งไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะ แบบนี้ด้วยหรือเปล่าเราดึงแม่เขาสะดวกนะ สิ่งไหนที่เขายังไม่รู้เนี่ยเราเราไม่ให้เราตัดไปเลยเราตัดไปเลยสิ่งไหนไม่ให้ได้คือเราไม่ให้นะไม่ว่าเอินทองหรือสมบัติไอ้วัตถุอะไรต่างๆให้เขา ให้เขาทุกข์ให้เขาลำบากนะเป้าหมายก็คือ เป้าหมายก็คือให้เขาทุกข์อ่ะเผื่อวันเราที่ เราต้องการให้เขามาทางธรรมทางธรรมบ้างแต่ถ้าเขาไม่เห็นทุกข์นี้ไม่มีทางได้มาใช่ไหมก็ก็ต้องใช้แนวทางว่าทำยังไงให้เขาได้เห็นทุกข์นะก็เลยต้องต้องดึงเนี่ยแต่ต้องเป็นพ่อเป็นแม่นี่ต้องแอบดึงอีก ดึงตรงๆไม่ได้เพราะว่าลูกเขายังเป็นเป็นคนโลกอยู่
ใช่ใช่ใช่
เป็นคนโลกอยู่ทีนี้ก็ต้องแอบดึงตัวไหนที่ดึงได้ก็ดึงนะ
ครับ
แล้วทีนี้ทีนี้เรื่องที่เขา เขาไปทุกเนี่ยอย่าง อย่างอย่างผมถ้าเขาตัดสินใจดื้อดึงไปทุกเนี่ย ยุส่งเลยฮะ <laughs> ยุส่งเลยให้เขาทุกข์ให้เขาไปเจอเรื่อง อันนี้เป็นเรียกว่า แลกเปลี่ยนเรื่อง หวังดีกับลูกนี้ เป็นเหมือนใจดำ คนปฏิบัติธรรมในเรื่องลูกในใจดำ อะไรที่หนึ่งไม่ให้มากสองอะไรไปทุกนี้ยุเย่เลย <laughs> ยุส่งเลยนะเขาจะไปทางนี้ก็ดื้อดึงไปเอาเลยเอาเลยไปให้รู้ไปให้รู้
ครับขอบคุณมากครับคือ อย่างจรัญพูดนี่มันโอเคแต่ว่าในครอบครัวของเราเน่ะเราถูกสอนมาอย่างนี้ตลอด
อืม
แล้วก็เราก็สอนให้เขาสุขแต่ว่าเขาก็อยู่ในระเบียบวินัย แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีการเรียนที่ดีแล้วก็ผลการเรียนก็ออกมาดีมีงานทำที่ดีเขาถูกสอนมาค่อนข้างจะ complete แล้วก็ perfect
ใช่
นะครับอยู่ในโลกของคนข้างนอกเนี่ยเขา ถือว่าครอบครัวผมนี่ค่อนข้างสมบูรณ์ แล้วก็ค่อนข้างดีผมมีหน้าที่การงานที่ดีภรรยาก็มีหน้าที่การงานที่ดีลูกสาวก็จบมาดีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแล้วก็เป็นนักบิน
ใช่ เต็มไปด้วยเรื่องดีๆ
ลูกชายก็เออจบเอแบกมาเกียรตินิยมแล้วก็ทำงานที่ดีทุกอย่างมันดีไปหมดเขาบอกว่ายกเว้นผมคนเดียว
<laughs> ทุกอย่างเต็ม <laughs> เต็มไปด้วยเรื่องดี
<laughs> ที่แบบเป็นอะไรเนี่ยบ้าอะไรอย่างนี้นี่ไงถึงจะบอกว่าวกกลับไปหาจรัญว่ามันไม่ใช่นะที่จรัญบอกว่าจะไปบอกเขาแล้วจะไปเบรกเขาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แต่เพียงว่าเราจะต้องตะล่อมเขาเพื่อที่จะต้องให้เขา
นะ จริง อืม อืม
ค่อยๆมา มามาเห็นไอ้ทุกข์ที่มันคือสุขนี่แหละซึ่งมันยากนะ
อืม ใช่
เพราะว่าไอ้ทุกข์ที่มันสุขที่เราที่เราที่เราชอบของเราเนี่ยนะคนอื่นไม่มีใครเขาชอบนะผมเคยชวนเพื่อนหลายๆคนมานะก็ไม่มีใครเขาชอบนะไอ้ทุกข์ที่มันเป็นสุขที่เราชอบเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้จนกว่าเขาเห็นทุกข์
ครับผม
จนกว่าเขาเห็นทุกข์ครับผม
กราบขออภัยอาจารย์ครับ
อ่าเข้าใจ
กราบขออภัยครับ
เอา
เข้าใจอ่า
อาจารย์
เอา
ดีแล้วช่วยกันนะ
ช่วยกันช่วยกันครับผมก็
ช่วยกัน
ก็เป็น
อย่างเงี้ยอาจารย์อาจารย์นั่นหน่อยนึง
เมนแต่ละเมนเชิญครับเชิญครับอาจารย์
องค์ประกอบของจรัญกับองค์ประกอบของของ
พี่กิ้ง
ปิกกิงต่างกันนะ องค์ประกอบของจรัญเนี่ยสามารถที่จะขัดเกลาได้มากกว่าของพี่กิงเขา ของจรัญเนี่ยสามารถขัดเกลาได้มากกว่าสามารถฝืนใจได้มากกว่าเพราะฉะนั้นความเหมาะสมของแต่ละครอบครัวแต่ละฐานจิตมันต่างกัน อ่าอย่างของพี่กิ้งเนี่ยไปขัดมากกว่านั้นไม่ได้แล้วก็ต้องปล่อยที่เขาอาจารย์อันนี้ก็ทายใจนะเนี่ย มันเป็นเรื่องภาษากับสภาวะเนี่ยมัน มันเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งนะ คำเดียวเนี่ย มีความหมายหลายความหมายมีเหตุผลในการกระทำ โอ้โหสารพัด อย่างสมมติอย่างพี่กิ้งพูดว่าสบายใจนะสบายใจที่ลูกเขาจะมีความสุขถ้าเขาไม่มีความสุขก็ไม่สบายใจเนี่ย มันมีสองสภาวะนะ มันมีสองสภาวะมีสภาวะโลกียะกับสภาวะโลกุตระ ถ้าสภาพโลกียะก็คือถ้าเขามีความสุขแล้วสบายใจเขามีความทุกข์แล้วไม่สบายใจ เหตุเกิดจากเราเนี่ย เหตุที่เกิดจากเราไปบังคับให้ได้ดั่งใจเรา แต่แต่มันไม่ได้ดั่งใจเรา เราก็เลยไม่สบายใจอันนี้เป็นโลกียะ ซึ่งเขาก็ พี่กิ้งเขาก็ไม่สบายใจที่จะทำแบบนี้ เขาก็เลยสบายใจที่จะ ให้มันเหมาะสมกับฐานจิตของลูกเขาอะนะ คือไม่เบียดเบียนลูกไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนลูกก็คือว่าฐานจิตของลูกอยู่ตรงไหน ก็เอาตรงนั้น เอาตรงฐานจิตของเขาซึ่งนั่นก็คือความสบายใจของพี่กิ้งหมายความว่าความสบายใจนี้เกิดจากอะไรเกิดจากการประมาณการกระทำได้เหมาะสมที่ไม่ได้ไม่ได้เอาแต่ใจตัวเอง เป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะแต่ภาษาที่สื่อออกไปเนี่ยอาจจะสื่อว่าเออถ้าลูกเขาสบายใจเราก็สบายใจถ้าลูกเขาไม่สบายใจเราก็ไม่สบายใจ นะก็คือถ้าลูกเขาจะไม่สบายใจก็คือเราบังคับเขานั่นแหละ นะแต่ที่จริงมันก็เสริมอัตตาเรานั่นแหละถ้าเสริมอัตตาเราปุ๊บมันก็ไปเสริมอัตตาลูกเข้าใจไหมมันก็จะไม่สบายใจไปด้วยกันใช่ไหมเพราะมันไม่ถูกต้อง มันไม่ถูกต้องไปด้วยกันทั้งคู่นะ นะเพราะฉะนั้น เราก็จะไม่สบายใจที่จะไปทำแบบไม่ถูก ใช่ไหมมันผิดพุทธะนะ ผิดทางพุทธะเมื่อไหร่มันก็ทุกข์ทั้งนั้นแหละมันก็ไม่ได้ก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องทุกข์ถ้าเป็นอย่างนั้น แต่ถ้า เราเอาตามฐานจิตของลูกเขา นะเราก็จะสบายใจเพราะเราไม่ได้ทำบาปไม่ได้เบียดเบียนและลูกเขาก็จะสบายใจเพราะว่าไม่มีใครไปบีบคอเขานะใช่ไหมเราก็มีความสุขในตรงนี้ <coughs> มีความสุขตรงที่มัน มันไม่ได้เบียดเบียนใครอ่ะมันจริงๆก็คือเราสามารถวางได้ยืดหยุ่นได้ตามสภาวะของลูกเขาว่าเขาอยู่ตรงไหนแล้วเราก็สามารถยืดหยุ่นได้ถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นแบบนี้มันก็เป็นโลกุตระ แต่เมื่อทำแบบนี้แล้วถึงที่สุดลูกเขาก็จะทุกข์เองถึงตอนนั้นน่ะเมื่อลูกเขาทุกข์ตอนนั้นน่ะ มาถึงเวลาหนึ่งที่เขาก็ตามใจกิเลสเขาไปแล้วเขาทุกข์เนี่ย ถึงตอนนั้นน่ะก็ตรวจจิตอีกทีว่า เออเราพยายามช่วยเขาแล้วเนี่ยเขาทุกข์แล้วเขาจะแก้ปัญหาเขาได้ไหมถ้าแก้ไม่ได้แล้วเราทุกข์ใจไหม ถ้าแก้ไม่ได้เราพยายามช่วยเขาเต็มที่แต่เขาแก้ไม่ได้แต่เราไม่ทุกข์ใจเราก็สอบผ่าน นะเพราะว่าเราได้พยายามช่วยเต็มที่แล้วเพราะยังไงปัญหามันก็ต้องเข้ามาแน่ในชีวิต แต่ในชีวิตแต่ละชีวิตปัญหามันก็ต้องเข้ามาแน่เมื่อปัญหาเข้ามาแล้วเราให้เขาปฏิบัติตามฐานของเขาแล้ว เขาก็ยังทุกข์อยู่ทีนี้ถึงตอนนั้นน่ะ ที่จะต้องอ่านใจอีกทีหรือเราจะต้องอ่านใจตัวเราว่าพี่เก่งเราต้องอ่านใจตัวเองว่าถึงตอนนั้นทุกข์ไหม คือตอนนี้เขาเขายังพอสบายใจอยู่ได้ที่เราไม่บังคับเขาใช่ไหมเออแล้วก็เขาก็สบายใจเราก็สบายใจอยู่ได้เพราะบังคับก่อนนั้นมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว มันก็รออีกจังหวะหนึ่งเท่านั้นเองรอจังหวะว่าแล้ว เวลาวิบากเขาเข้ามากกว่านี้ล่ะเพราะเขาไม่ได้ลดกิเลสใช่ไหมวิบากเขาเข้ามากกว่านี้เขาก็ต้องทุกข์มากกว่านี้พอเขาทุกข์มากกว่านี้เนี่ยแน่นอนเราก็ปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์ให้เขาแก้ปัญหาได้ แต่ถ้าเขาแก้ไม่ได้ล่ะนะเพราะบางครั้งคนเรามันก็แก้ได้บางครั้งมันก็แก้ไม่ได้ถ้าเขาแก้ไม่ได้ล่ะเมื่อเราได้พยายามเต็มที่แล้วเราจะทุกข์ไหมนี่ก็เป็นคำถามที่จะต้องถามตัวเอง นะอย่างเงี้ยเป็นต้น
ใช่ครับก็นี่นะผมก็กลัวว่าถ้าเขาแก้ไม่ได้เนี่ยก็มีหลายๆคนก็ไปฆ่าตัวตาย
อืม
ถูกไหมฮะอันนั้นเป็นเป็นการตัดสินปัญหาของคนข้างนอกอะ
อืม
ใช่ไหมเราก็ต้องมองไปว่าเฮ้ยเราจะไปเข้มงวดอะไรมากขนาดนั้นนะมันก็ไม่ถูกนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆปล่อยไปด้วยแล้วให้เขาคิดเองได้ด้วยแล้วเราก็เป็นแบบอย่างและทำให้เขาดูนะว่าเรามาทางนี้แหละมันเป็นทางที่ถูกแล้วเขาก็ดูนะเขาก็พยายามมองเราว่าเราเนี่ยมากินอยู่อย่างนี้แต่งตัวอย่างนี้กินฉี่ให้เขาดูเอาฉี่ไปรดน้ำต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เออเราก็บอกเขานะแล้วเขาก็บอกว่านี่แหละคือทางพ้นทุกข์แล้วเนี่ยตั้งแต่เข้าค่ายหมอเขียวมาเนี่ยเจ็ดแปดปีแล้วเห็นไหมฉันยังไม่เคยไปโรงพยาบาลเลยสักครั้งเดียวฉันรักษาตัวเองได้อยู่แบบสบายได้อะไม่ต้องไปหาหมอเพราะฉะนั้นพวกเธอก็เหมือนกันจะมัวแต่พึ่งยาแล้วก็หาหมออย่างเดียวมันไม่ได้ใช่เพราะฉะนั้นก็ก็พยายามทำเป็นแบบอย่างให้เขาดูฮะแล้วก็เขาก็มองนะครับอาจารย์หลายๆอย่างเนี่ยก็เขาก็เออมองแล้วก็บางทีไม่สบายเป็นอะไรเขาก็ปรึกษาแล้วก็เราก็ใช้แพทย์ของเราเนี่ยศาสตร์ของเราเนี่ยช่วยเขา พอเห็นเขาเริ่มไอเจ็บคอปุ๊บผมว่าเฮ้ยน้ำมันเขียวเอาไปหยดคอหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทานนะฮะแล้วก็ดีเขาก็ไม่เป็นอะไรเหมือนผมฮะผมก็คอยๆดูเขาเหมือนกันนะครับ
นั่นแหละก็ตัวนี้แหละที่ ที่เราทำไปแล้วเขาค่อยๆซึมซับเรา
ครับ
จริงๆถ้าเขาต่อต้านแบบนี้เขาฉลาดจะตายเขาก็ต้านแหลกเขาละ
อ๋อถ้าเขาต้านก็ไม่มาแล้วครับ
เขาไม่ เขาต้านแหลกก็แล้วล่ะ
<laughs> เขาก็บอกถ้าออกจากบ้านน่าดูอะไรอย่างเงี้ย นี่เขาก็ยอมปล่อยมาโอเคแล้วครับอาจารย์
ก็เลย เออใช่ใช่ โอ้ยถ้าเขาต้านนะถ้าเขารับไม่ได้เลยถ้าเขาไม่ได้มีปัญญามาทางนี้เลยไม่ได้ ไม่ได้รู้ว่าสิ่งนี้มีคุณค่ามีประโยชน์แต่ป่านนี้เขาต้านแหลกแล้วลงมาไม่ได้หรอก
ครับ
นั่นจริงๆแล้วเขาได้อยู่แต่เขาได้ไปเป็นลำดับลำดับ
ครับ
แล้วเขาก็ปฏิบัติได้บางเรื่องแต่บางเรื่องเขาก็ยังไม่พร้อมกำลังยังไม่ถึงปัญญายังไม่ถึงหรือบางทีก็อาจจะมีข้อมูลแล้วก็ได้ เขาก็จะมีข้อมูลของเขาอยู่แต่ว่า แต่ว่าแรงเขายังยังไม่ถึงอย่างนี้เป็นต้นนะเขายังปฏิบัติไม่ได้นะมันก็เป็น เป็นสัจจะอย่างนั้นแหละนะก็ โดยภาพรวมอาจารย์ก็ว่าอ้าวก็ มันก็ต้องโดยภาพรวมก็ถือว่าเราก็ประมาณนะการกระทำ นะที่จะช่วยลูกเนี่ย ก็ประมาณเอาตามฐานของเขา
ครับ
นะก็ถือว่าประมาณได้แล้วก็ทำตัวอย่างที่ดีให้ดูเอาแล้วก็ให้เขาค่อยๆซึมซับเอาเพราะว่ามันตึงกว่านั้นไม่ได้ตึงกว่านั้นมันก็เสียเลยครับ ใครยังไม่อยากตึงใช่ไหมถ้ามันตึงได้ก็ตึงเอาทั้งนั้นแหละนะแต่มันตึงไปแล้วเขาทดลองดึงมาแล้วมันไม่ได้ตึงแล้วไม่ได้ตึงไม่ได้ก็ต้องหย่อนนะก็ต้องประมาณเอาให้เหมาะตามฐานแล้วก็อ่านดูจิตที่บางทีมันจะกังวลกังวล บางเรื่องพอกังวลปุ๊บก็ จะรู้แล้วความยึดมั่นถือมั่นมันเกิดก็จะต้องรีบแก้ไขเท่านั้นเองก็ดูแล้วก็ไม่ได้ปล่อยให้ความกังวลค้างไว้นานพอจับความกังวลได้ปุ๊บก็รีบแก้ไขรีบที่จะล้างความยึดมั่นถือมั่นนะก็น่าจะประมาณนี้ก่อนเนาะ
ครับผม
อ่าสาธุ
ครับผมกราบขอบพระคุณอาจารย์ครับ
อ้าวตอนนี้นะประชาสัมพันธ์นะ